น้อยของดีจบไปแล้วเดี๋ยวมึงต้องไปฟังคลิปเอา
เดี๋ยวกูจะได้เอาไปจำไว้เยอะๆไอ้ห่า
มันมี
จำไม่ได้จะจำไม่ได้ มึงต้องมาเห็นเอง
เอาต่อต่อพี่ว่าชอบ กูมาป่วน
แล้วเราก็คุยกันเล่นๆอย่างนี้แหละ
อืม
แบบอะไรวะ อะไรวะ เมื่อไม่กี่วันเนี่ยนะ ผมก็เดินไปเดินมาอยู่นะมันมีความคิดอันนึงอ่ะ อันนี้ผ่านก็ถูกแล้วไง ถูกเลยยังไง มันก็ดับไงดับคือไม่มีอะไรอ่ะ จึงพระพุทธเจ้าสอนให้แค่ความไม่มีอะไรจริงๆนะ แล้วก็มันตอกย้ำกับผมมาตลอดอ่ะอย่างแค่นั้น ไอ้ครั้งแรกเลย นี่นะ ครั้งแรกเลยตีเลื่อนเทพนะผม มันก็บอกมาเอ้าถูกแล้ว แต่เขาไม่รู้ว่าจะให้ดู เขาไม่รู้ยังไงอ่ะ
อนุตตร
นะ แค่อันนี้ก็ตายน้ำตื้นหมดเลย เขาแปลอันนี้นะเขาบอกว่า ธรรมะอันสูงสุดที่ไม่มี ธรรมอื่นใดยิ่งกว่า <laughs> เขาแปลอย่างนี้นะ
อืม
โอ้เขาก็เลยว่ามันมีจริงๆอ่ะธรรมเนี่ย อนุตตรธรรมมันมีจริงๆธรรมอันสูงสุดอันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า
อืม
เขามันมีธรรมจริงๆใช่
เขาคิดไปเป็นของที่มันมีอยู่อืม
ผมโอ้โหตายแล้วที่เรื่องเทียบผมโอ้โหใช่เนี่ย
อือหือ
เขาตีความหมายผิด
อืม
จริงๆมันเป็นเนี่ย อนุตตรนั้นมีสามพยางค์นะอนะ
อนุตตระมันก็อนัตตาวะ
บวกอุตตระ บวกธรรมะ ถ้าแปลคือธรรมะอันสูงสุดคือ
ไม่มีอะไร
ความไม่มีอะไรเขาบอกอยู่นี่ <laughs> เขาบอกตรงอยู่นะ
อนุตตระมันก็คล้ายๆคำว่าอนัตตาไหม
ใช่
มันมาจากคำว่าอนัตตาไม่มีอะไรอยู่แล้วไม่มีอะไรอยู่เดิมธรรมะคือความไม่มีอะไร
ใช่ ใช่ อันนี้ก็ข้อที่หนึ่งที่พระพุทธเจ้าสอนนะความไม่มีอะไรนะ
อืม อืม
ถ้าอีกข้อหนึ่งนะที่มันโผล่มาในพระไตรปิฎกที่เราเคยอ่านมา
พอทีพี่มหาอธิบายไม่เห็นจะมึงจะแบบค้านอะไรขึ้นมาเลยอ่ะพอตอนกูอธิบายมึงค้านชิบหายเลย
เอาเปล่ากูก็เล่นกับมึงไงกูเล่นกับพี่มหาไม่ได้เมื่อกี้กูจะเล่นแล้วพี่มหาพูดอะไรอะไรคุณไม่รู้กูบอกพี่พูดชัดๆนะมันจะ
หืม
กูจะเล่นแล้วแต่กูเล่นกับพี่มหาไม่ได้ เดี๋ยวพี่มหา
อ๋อเมื่อเวลามึงเล่นกับพี่มหามันจะกลายเป็นมึงแกล้งพี่มหาใช่ไหม
กูจะไม่แกล้งพี่มหากู
<laughs>
เห็นไหมอันเนี้ยก็
ดูดีมากเลยนะ
นิพพาน
เพิ่งโผล่มาต
ดับสนิท
รงผมมาที่นี่นะมาที่อาจารย์เนี่ยวันนิพพานนะ
อืม อืม
ผมก็เดินอยู่นะนิพพานมันถูกอยู่แล้ว
อืม
นิพพาน นิพพานนี่แปลว่าดับสนิทอ่ะ
อืม
คือความไม่มีอะไรใช่ไหมล่ะมันดับสนิทไม่มีอะไรเหมือนเทียนเนี่ย
อืม
มันมีไหนไหม
อืม
มันไม่มีใช่ไหมมันไม่มีอะไร
มันไม่ไปต่อ
ใช่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนเนี่ยไฟตรงเมื่อกี้เนี่ยดับไปแล้ว
อืม มันไม่มีที่ตั้งไม่ไปต่อมันหายไปหมดมองไม่เห็น
ใช่ นี่ก็เหมือนกันเนี่ยก็นิพพานเนี่ย
ไม่มีเริ่มต้นไม่มีปลายทางไม่มีการรักษาไม่มีอะไรดับหมด
แต่อะไรเขาตีความหมายผิดที่ผมว่าคือเขามีเมืองนิพพานจริงๆเขาถึงไปหา
อืม นิพพานแปลว่าเมืองแก้วเมืองสวรรค์ไอ้ที่เขาอธิบายอ่ะ
เออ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 ใช่ใช่ใช่
นิพพานคือมันเป็นแดนแดน
เออเขาบอกมาแล้ว
เออ
นิพพานเขาบอกว่าเป็นแดนอืม
เออ เออ เห็นไหมล่ะ เขาบอกว่าไม่จริงๆเหมือนกับอนุตตรธรรมเมื่อกี้ไม่ผิด
อืม อืม
เขาไม่นิพพานจริงเขาไปหากันเลยแต่จริงๆนิพพานว่าเบียดับสนิทไง
อืม อืม
ดับสนิทคือไม่มีอะไรนั่นแหละ
แต่จริงๆมันก็มีคำว่านิพพานพรหมไงมันก็ไปเอาคำว่านิพพานพรหมอ่ะมาเป็น
อืม
ใช้คำว่านิพพานอยู่ข้างหน้านิพพานพรหมอ่ะ
อืม
ทั้งที่จริงๆนิพพานมันแปลว่าดับถ้าดับมันความเป็นพรหมก็ไม่ต้องไม่เหลือ
อืม
แต่มันไปเอาเป็นนิพพานพรหมเอาไว้แบบว่า